ยกให้เป็นที่หนึ่งในใจเลยครับ เห็นผลทันทีตั้งแต่หลังทำเสร็จ 1 เดือนหลังทำโปรแกรม Ultraformer 3 ผลลัพธ์คือว้าวซ่าสุดๆเลยครับ
อายุยังน้อยทำไมถึงเข้าคลินิกแล้ว
เพราะว่าโลอะใช้หน้าทำงานตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยแบบว่าต้องรีบดูแลหน้าจะได้ใช้มันได้ยาวๆครับผม
ทำไมถึงเลือกทำโปรแกรม Ultraformer 3
คือโลไม่ได้เลือก หมอเลือกให้ เพราะว่าปรึกษาคุณหมอแพรวแล้วหมอแพรวบอกว่าเออโปรแกรมเนี้ยมันเหมาะกับผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้อะไรเงี้ย
แล้วผลลัพธ์ที่อยากจะได้คือยังไง
อยากให้กรอบหน้าคมๆ ผิวกระชับปัญหาเรื่องเหนียงด้วยให้หมดไป
แล้วระหว่างที่ทำรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกอุ่นๆนิดๆ แต่ว่าไม่เจ็บเลย เพราะว่าแปะยาชาก่อนทำก็เลยไม่เจ็บ
หลังทำเสร็จรู้สึกยังไง
รู้สึกว้าวมาก เพราะว่าตอนหลังทำเสร็จอะมีได้ส่องกระจกหลังทำไปข้างหนึ่งก็เห็นเลยว่ามันต่างกันมันกระชับขึ้นทันทีตั้งแต่หลังทำเสร็จ
ผ่านมา1 เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อยากทำอีกครับ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเห็นผลจริง มันกระชับขึ้นจริง หน้ามันคมขึ้นจริง ที่สำคัญเลยอะเราว่ามันไม่ต้องพักหน้า อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด คือเราสามารถไปใช้ชีวิตประจำวันได้ต่อเลย อันนี้คือดีมาก นี่เหรอเคล็ดลับรุ่นพี่ในวงการที่ทำให้กรอบหน้าชัด ผิวกระชับ ใครไม่อยากตกขบวนเนี่ยก็รีบมาจองและทำกันได้เลยนะครับ